สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ <coughs> ขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับ อันนี้เป็นสินค้าสั่งทำนะครับ <coughs> ท่านสั่งมาเมื่อวานนี้นะครับ คุณมาโนชศรีพุ่มไข่ครับ ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองนครปฐมครับ ขอบคุณมากนะครับที่ท่านลูกค้าผู้มีคุณทุกท่านที่ ทักไลน์มาสั่งทำนะครับ พอดีจังหวะเราว่างเราก็ขึ้นให้เลยนะครับท่านสั่งมาเมื่อวานนี้ เสร็จแล้วครับเป็น มีดอีเนปแคมครับ ตามที่ท่านสั่งครับ คมจะยาวสิบสามนิ้วครับ สิบสามนิ้วเป๊ะครับ ความกว้างท้องสามนิ้วนะครับ สามนิ้วพอดีพอดี ด้าม ยาวหกนิ้วครับมาตรฐาน ครับใส่หมุดให้แน่นหนา รูร้อยเชือกให้นะครับ สันก้อนจะ สันหนาหกมิลครึ่งนะครับ หกจุดห้า ครับ <coughs> มีดีเน็บแคมครับสวยงาม ครับ คุณมาโนชครับศรีพุ่มไข่ ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองนครปฐมครับงานท่านเสร็จแล้วครับพร้อมเดินทางส่งท่าน ช่วงบ่ายนี้นะครับ ครับ <coughs> มุม ประมาณนี้นะครับคมครับ ครับ ท่านใดสนใจ สั่งทำ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับโทรมาทางไลน์ทักมาทางไลน์ได้ครับโทรมาสอบถาม ตกลงราคาก่อนค่อยทำนะครับ คุณมาโนชศรีพุ่มไข่ ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองนครปฐมครับสั่งมาเมื่อวานนี้เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นมีอีเน็ตแคมป์ ครับ กว้างสามนิ้วพอดียาวสิบสามนิ้วครับตามที่ท่านสั่งครับ ด้ามไม้ประดู่ ยาวหกนิ้วนะครับ มีฝักท่อ พี วี ซี แถมให้หนึ่งเล่มนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวบาดมือนะครับ โยนใส่รถไปได้ใส่เป้ไปได้ครับท่องเที่ยวเดินป่าครับ โทรมาสอบถามได้นะครับท่านลูกค้าท่านใดสนใจ ทักมาทางไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ ตกลงราคาแล้วค่อยทำ ท่านชอบเล่มทรงไหน ครับบางวันเราก็ รีวิวขายนะครับ นี่สินค้าวันนี้ก็จะรีวิวแลมโบ้เล่มหนึ่งนะครับ อันนี้ งานสั่งทำก่อนครับ ขอขอบคุณมากนะครับคุณมาโนชครับ เตรียมตัวรอรับสินค้าได้เลยขอบคุณครับ